สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอบเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย และวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนำหนังสือเล่มนี้มาค่ะ ภาษาพาที มาประกอบการเรียนในวันนี้นะคะ และวันนี้เราจะไปเรียนบทที่ 8 เรื่องพูดเพราะนะคะ เอาล่ะค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนั้น ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 80 ก่อนนะคะ เราจะไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนค่ะเด็กๆ เมื่อคุณครูอ่านแล้ว ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ เราไปรู้จักคำแรกกันค่ะ ลูก แย่ง โกรธ ประตู ฟุตบอล ตะลิง ก็ คำ เตะ รู้ ไล่ ว่า ขึ้น คน ชวน นั้น ผ่าน เดิม ริม จาก บอก พูด สัตว์ ใหญ่ หรือ หนุ่ม เหมือน หยุด เพราะ กลับ กลาง พลาย เอะอะ เบาเบา ทะแนะ ตอนบ่าย สนาม สักครู่ ชอบใจ ต่อไปเราจะไปอ่านเนื้อเรื่องพูดเพราะกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้า 81 ค่ะ ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลกับใบโบกและใบบัวที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่พลายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่า ไม่คนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้ฟังจากที่คุณครูได้อ่านเนื้อเรื่องพูดเพราะไปแล้ว และเด็กๆก็ได้ฝึกอ่านด้วยตนเองไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อค่ะ และสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ